เป็นมาลัยจริงของจริง คิดว่าทุกวงอ่ะ คิดว่าทุกวงการนะพี่รันขนาดลิเก ขนาดลิเกเขายังได้กันเป็นละเออเป็นเป็นล้านล้านเลยเป็นคืนคืนหนึ่งเป็นล้านล้านเลย ขอบคุณเออขอบคุณครับพี่รันเออไม่เป็นไรค่ะพี่โสภาชาแนลเออไปติดตามนะไปให้กำลังใจกัน อ่า พี่สนั่นพี่ลาแดงนะคะแปดคนค่ะแดนเซอร์อ่าแดนเซอร์รับได้แค่แปดคนใช่ไหมอ่า อันนี้ลงอ่ะลงผับแต่อยากให้อีหลาน้อย save นะ อย่าลืมว่าเออสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงดนตรีระดับ เอ่อตอนนี้ระดับเอ่อระดับพระกาฬก็ได้ ระดับพระกาฬอ่าราชินีที่ที่ดารำเพลินร้อยล้านของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเข้าไปลงในผับในบาร์เนี่ยเอ่อมันก็ต้องลงอะนะเอ่อเพราะเอ่อเจ้าภาพเขาอยากได้อีหลาน้อยไปแสดง เขาอยากได้อีหลาน้อยไปแสดง อีหลาน้อยก็ต้องไปนะไปแสดงนะคะ แต่มันจะเลิกไวกว่า เลิกไวกว่าอ่าอ่าเลิกไวกว่าอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนไปเล่นแต่ละที่นะพี่รันว่า แล้วก็อยากให้อีหลาน้อย save save ตัวเองนะอ่าส่วนมากอ่ะคนขี้เหล้าเมายามันเยอะอ่าเอ่อกลุ่มมันเป็นก็รู้อยู่แล้ว ก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องดื่มเหล้าอ่ะมันเป็นอ่ะอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปก็มี แต่ว่าอีหลาน้อยไม่ไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆ อยู่บนเวทีมันสูง ไม่สามารถอ่าอ่าแต่ว่าถ้าเป็นโรงพวกนี้อ่าบางที่ก็สูง บางที่ก็พื้นก็สูงจะ เอฟ ซี ก็จะเข้าไม่ถึงนะจะจับได้แค่จับมือ แต่ถ้าเป็นเอ่อแบบที่เมื่อคืนเนี่ยเออแบบนั้นอ่ะมันก็ใกล้ชิดมันก็โอเค แต่ก็อยากให้ save ให้ save การถ่ายรูปอ่าเวลา เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปกับอีหลาบางคนก็ไปรอบ่ายสองบ่ายสามก็นั่งดื่มนะนั่งดื่มเหล้ากันเอ่อนั่งดื่มเหล้ากันรอกันละก็เกิดการเอ่อเมาเมามันกันขึ้นมา อืมเวลาไปถ่ายรูปกับอีหลาก็ไม่ไม่ไม่ได้ save อีหลาอืมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะสำหรับผู้ชายก็ถ่ายห่างๆนะคะ อย่าอยู่ใกล้ อ่ากันโควิด อ่าได้เป็นภาพที่มันไม่บ่สวยบ่งามเด้อเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนเอ่อผมขำคณะตะโกนถามอีหลาเอาเอาเอายาอ่ะไอเพชรอะไร เพชรเพชรเต้น คนในงานสู่ศูนย์คักผม ศูนย์คักผลปรากฏว่าปากปากแตกล้มใส่โต๊ะฮ่าฮ่ามันน่าจะมีคลิปถ่ายติด จะเป็นช็อตเด็ด ปากดี ปากดีอ๋อปากดีแตกเลย เลยเจอของดีอีหลาเข้าให้อ้าวใช่จริงอยู่พี่สอน เมื่อคืนผมผม เมื่อคืนผมขำคนตะโกนถามอีหลาเอายา เอายาเพนสเตตเอายาพี่รันไม่รู้จักครับยาอะไรเนี่ย ยาเพนยาแพ็คแพ็คแตนคนในวงใน ก็คือพูดความหมายก็คือพูดไม่ดีใช่ไหมความหมายก็คือเอ่อเอ่อพูดขึ้นขึ้นไปหาอีหลาน้อยพูดแบบหยอกหยอกแต่ไม่เอ่อแบบแบบไม่ดีใช่ไหมล่ะ เออเห็นไหมกรรมก็เลยตามสนองเลยใช่ไหมขอบคุณค่ะพี่ชาตรีบ่าวโทนบอกว่าลูกของดรสมพงษ์ดก โดนปลากินไปหมดแล้ว <laughs> อุ้ยพี่ราตรีอุ้ย โอ้พี่ราตรีบ่าวโทนบอกว่าลูกของดรสมพงษ์โดนปลากินไปหมดแล้วค่ะ <laughs> โดนโดนปลากินหมดเลยใช่ไหม อุ้ยเนาะฝากช่วยกดติดตามช่องเพื่อนๆที่ ที่ลิงก์ข้างเอ่อที่ลิงก์ข้างบนด้วยนะคะช่วยกันดันๆค่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เอ่อมาเดี่ยวพาไปเวลาเข้าผับพ่อโจจะเข้าประประกบแทนครูหมอนอิงค่ะ ถูกต้องอ่าน้องหมอนอิงจะขึ้นไปอยู่ข้างบนไม่ได้พี่สนันพี่ลาแดงผมดูคลิปบ่าวโทนเห็นสายลุงขึ้นบ้านน้องกำลัง สื่อถึงความดีมากๆครับพี่รัน อูสายลุงบ้านอุ๋งอิงเออสุดยอดมากอะนะบ้านอีลาน้อยวิวสวยมากวันนี้พี่รันนั่งรถไปกับอ่า เอ่อ ไปกับเอ่อพ่อพ่อยุทธ อ่าทั้งหมด ห้าพัน กว่าท่านนั่งรถไปกับพ่อยุทธ เมา หัวฟัดหัวเหวี่ยงนะคะ อ่า ไปเห็นสวยงามมากนะพี่รันขนาดสวนนงนุชติดต่อไปแสดงจากปังแค่ไหนค่ะพี่บุญธรรมขอบพระคุณมากค่ะอยากให้ไปเล่นที่สวนนงนุช เออแต่สวนนงนุชเอ่อบอสโจก็รับแล้วนี่รับรับแล้วไม่ใช่เหรอบรรจุได้สี่หมื่นคนน่ะ ขอบคุณมากค่ะมาเดี๋ยวพอบรรจุได้สี่หมื่นคนนี่ แม่นบ่ล่ะ เปิดปุ่มปิดไมค์วันที่ยี่สิบเจ็ดขึ้นไปมี มีน้องใหม่ พัชรีที่โดนกักตัวที่เกาหลีไม่ได้เข้าเกาหลี มาวงสาวน้อยครับอ้าว น้องพัชรีจะไปเล่นไปเกาหลีไปเกาหลีแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ไปเกาหลีได้มาขึ้นในวงสาวน้อยใช่ไหมสวัสดีค่ะลูกปัน อ่ะหมึกย่างซิ่งสวัสดีครับ ติดตามพี่รันครับไม่เครียดครับขอบคุณมากครับพี่พี่ไพฑูรย์